รายเดือนของชาวปีมะโรงและปีมะเส็งประจำเดือนมีนาคม 2567 ดวงโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ มันเริ่มกันที่ปีมะโรงค่ะ ปีมะโรงเดือนนี้คุณจะเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนโสดจะได้เจอคนที่น่าสนใจ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี เป็นคนที่มีทัศนคติดีค่ะ ในส่วนของคนมีคู่ระวังในเรื่องของมือที่3นะคะ ให้มั่นคงกับคนรักเข้าไว้นะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามา มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนค่ะ ในส่วนของการงาน การงานไม่มีปัญหานะคะ การงานผู้ใหญ่ให้ความเมตตา มีการมอบหมายงานให้ และเพื่อนร่วมงานก็ช่วยเหลือกันดีค่ะ ในเรื่องสุขภาพระวังในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ค่ะ ปีมะเส็งเดือนมีนาคม 2567 เดือนนี้คุณจะเด่นในเรื่องของการงานค่ะ จะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาให้ตัดสินใจนะคะ ค่อยๆตัดสินใจค่ะ แต่มีไพ่ของการเดินทางขึ้นมา มีไพ่ของการโยกย้ายขึ้นมา มีโอกาสที่จะได้ย้ายไปทำงานที่ใหม่นะคะ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์ คนมีคู่มีความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ จากที่มีปัญหาอยู่ก็มีความเข้าใจและมีการตกลงมีการเคลียร์ใจกันค่ะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ในส่วนของคนโสดระมัดระวัง จะเจอคนมีเจ้าของเข้ามาขายขนมจีบนะคะ ให้ระวังหน่อยค่ะ ให้สแกนให้ดีนะคะ ในเรื่องของสุขภาพระวังโรคหัวใจและโรคความดันค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องการเงินนะคะ การเงินมีโชคลาภจากความรักความสัมพันธ์ แต่ปลายเดือนให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายค่ะ จะหมดไปกับการรักษาสุขภาพและหมดไปกับของใช้ที่ไม่จำเป็นนะคะ ให้มีการวางแผนการเงินที่ดีค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินค่ะ